ติดตามกันอยู่ว่า เจ็ด วันของคน เจ็ด วันในวันที่เราจะคุยกันล่วงหน้าดวงชะตาของคุณจะสำคัญมากแค่ไหน เราจะรู้กันเลยค่ะว่าไพ่ทาโร่จะบอกอะไรให้คุณทราบในอนาคตค่ะสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสค่ะ ดวงชะตาในอีก เจ็ด วันข้างหน้า ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ถึง สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ คนเกิดวันพฤหัสหมอยิปซีวาวีหยิบได้ไพ่ The Lover ค่ะไพ่คู่รักความหมายจากหน้าไพ่โดยทั่วไปจะบ่งบอกถึงโอกาสในการตัดสินใจหรือว่าโชคชะตาที่จะเข้ามาเพื่อเป็นทางเลือกที่ต้องตัดสินใจสิ่งต่างๆ สิ่งใดสิ่งหนึ่ง หรืออาจมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิดมาก่อน หรือการโยกย้ายถิ่นฐาน หรือคุณอาจจะได้ไปต่างประเทศในช่วงเวลา เจ็ด วันข้างหน้าโดยกระทันหันค่ะ ส่วนเรื่องของการงานอาจจะได้มีการเปลี่ยนงานใหม่ หรืออาจจะเป็นหุ้นส่วนที่ดี หรือว่าคุณอาจจะมีสายการเดินทางหรือการทำธุรกิจใหม่ๆที่ดีกว่าเดิมเข้ามาให้ทำมากขึ้นค่ะส่วนเรื่องของด้านการเงินคุณก็จะหาได้มาเรื่อยๆค่ะแบบสบายๆอยากจะเสริมทับอีกนิดนึงค่ะเรื่องของธุรกิจค่ะเปิดการขายได้ดีมากเลยค่ะด้านการการทำการธุรกิจการค้าส่วนเรื่องของการเดินทางอาจจะได้รับโชคนะคะในช่วงนั้นและขอแนะนำเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสค่ะคุณจะเป็นคนที่เปิดเผยแล้วก็พูดหรือทำอะไรอย่างตรงไปตรงมาในการดำเนินการทำงานและก็การมีชีวิตอย่างไม่ประมาทนะคะส่วนดวงด้านความรักไม่ต้องสงสัยเลยค่ะว่ากำลังอยู่ในช่วงมีความรักอย่าเฉยชาหรือกระตือรือร้นจนเกินไปนะคะหากว่าเป็นคนโสดก็จะพบคนรักได้ในเวลาไม่นานนี้ค่ะดวงคนโสดช่วงนี้เนื้อหอมมากเป็นพิเศษค่ะแล้วก็คนมีคู่นะคะเติมความหวานให้ชีวิตและทุกอย่างจะไปได้สวยค่ะ ค่ะไพ่ยิปซีเปรียบเสมือนเพื่อนแท้ที่พร้อมจะแบ่งปันความสุขและความทุกข์ของคุณรวมทั้งช่วยแนะนำทางออกสำหรับการแก้ไขปัญหาต่างๆรอบด้านให้คุณได้อย่างน่ามหัศจรรย์อย่าลืมคิดถึงเราหมอยิปซีวาวี่ค่ะเราจะเคียงข้างคุณในทุกสภาวะการค่ะ
StarBeat Tarot Reading StarBeat อ่านไพ่ทาโร่นะคะอยู่เป็นประจำวันนี้นะคะในช่วงท้ายๆของ Beats ว้าวเสียงสูงเนี่ยคุณผู้ฟังอย่าลืมนะคะเรามาเจอเจอกันเป็นประจำทาง live stream นะคะทาง Facebook Fanpage beatsfmstation และ YouTube beatsfm ใครที่ชมเรามาถึงตอนนี้รบกวนนิดนึงกดไลค์กดถูกใจ กดแชร์คอมเมนต์ก็ได้เพื่อเป็นกำลังใจให้เราวันละเล็กวันละน้อยนะคะ ไปแล้วนะคะ เจอกันเจอกัน